โอเคนะครับ ทำอะไรกินดีวะ โอเค ทอดหมูยอกันดีกว่า เอ้ย โอ้ย มึงใหญ่กว่าของกูอีกอะ กูอิจฉา เราจะเอามันไปทอดกัน ไม่ต้องสนอนามัยลืมแน่ หม้อค้างในพับจี เราจะเอา กระทะ วางลงไป เดี๋ยวกูไปเอา ไอหมูสามเส้นก่อน ทุเรศอะไอ้เหี้ย กูไม่มี กูลืมไป โทษ กูว่าถ้าถ้ากูไม่เป็นแบบ ถ้ากูไม่เป็นโรคไตก็พยาธิเนาะ สองอย่างนี่แหละ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่แบบว่าไม่ค่อยได้ทำความสะอาดด้วยประเด็น ไม่ต้องสนไอสัตว์อนามัยลืมแน่นอน อ่า เดี๋ยวมันก็จะฆ่าเชื้อได้แล้วมั้งนะ เฮ้ยกูลืมตาหลิว เฮ้ย อืม ตา ตาหลิวไทยประดิษฐ์ <laughs> ด้ามไม้พิเศษ โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะโอเค เปิดฝามันก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค อุ้ย เชี่ย ถ้าย่ารู้นี่แม่งจะได้ฆ่ากูไหมนี่ ย่าแต่กูคงไม่รู้ฆ่ามั้ง โอเค ทอดหมูมหาปลัย อย่างน้อยไอ้ที่วางที่กูใช้วางนี่แม่งก็ อนามัยสัสๆแล้วก็โต๊ะที่เป็นอนามัย โอ้โอ้คุยกูลืมไป น้ำมันมันยังไม่ร้อน โอ้ยกิน ไอ้ชิ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเอาหอมไว้นะแม่งก็โคตรจะเหม็นอะ โอเค เอาลงไปทอด อุ้ยเหี้ยเหี้ยมันเดือดใส่แขนกู โอเคนะครับ กูว่าแบบเนี้ย ถ้ากูไม่เป็นพยาธิกูก็เป็นโรคไตอ่ะไม่เป็นโรคไตก็เป็นแบบ โรคกระเพาะอ่ะ ไม่กว่าจะได้เข้าโรงพยาบาล แต่การทำอะไรเหี้ยๆแบบนี้ ไม่ไม่เป็นไรมันร้อนฆ่าเชื้อได้ โอเคอย่างน้อยวันนี้ก็ หมูยอแสนอร่อย ทอดจนกว่ามันจะเหลืองทอง ถ้าไม่งั้นมึงก็จะต้องติดเอดส์โอเค ซึ่งว่าโอ้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ หมูยอกึ่งสุกกึ่งดิบ ก็มันไม่กึ่งสุกอะไอ้ที่มันสุกแล้วอะ เชี่ย หมูหมูยออนามัยสองบาทอะ อุ๊ยโอ้ย เฮ้ย โอเคนะครับ อุ๊ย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  not clean <laughs> Sausage not clean พอก่อน พอก่อน ทอดแบบว่าสะอาดแท้ๆของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูไม่พอแล้วมั้ง เหลืองทอง อืม โอ้ ถ้าย่าไม่ด่ากูก็ไม่แซ่หาวอ่ะ เดี๋ยวกูจะต้องลองแดกดูก่อนถ้ามัน work อะนะ ทำอาหารด้วยมือเดียว หม้อขางทิ้งไว้แบบนี้ไปก่อนไรสัส อืมอร่อยแน่นอน เดี๋ยวไปตั้งกล้องดูตัวเองแดกเหี้ยๆก่อน อืมอร่อยแน่นอน อืม ยอดไอ้เหี้ย เอาไปไว้ก่อน นะครับผม ต้องกินแบบผู้ดีนะเราจะใช้ส้อมแดกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมไป เดี๋ยว ก็อย่าลืมกดติดตามกูหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปที่จะลง นี่เลย อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะไอ้เหี้ยแต่กูแนะนำว่าโรซ่า อยากกูซื้อผิด อยากกูซื้อรสพริกมา มันเป็นโรซ่ารสพริกมันไม่ใช่รสมะเขือเทศ นะหามุมตั้งกล้องดีๆก่อน ให้มันเห็นกูนะ อืม โอเค โอ้ โอเค ชื่อมันจะสุกไหมนี่ว่าน่าจะสุกมั้ง อันนี้กูไม่ได้โฆษณานะแต่ กูอยากร้องไห้เฮียมันซอสพริกอะ <coughs> เฮ้ยกูโดนเกียร์ละเฮ้ยเอาทิ้งดิ โอ้ไม่นะครับโอ้ไม่นะครับโรซามาหักผมละครับ โอ้ กูเกลียดซอสโรซ่าเป็นพิเศษ อือหือ โอ้ยเชี่ยถ้ามันแทงมือกูนี่กูจะกลับซอสเหี้ยนี่กับซอสเหี้ยนี่ไปทิ้งใส่ขยะเลยนะ อร่อยแท้ ไม่แพ้ใคร ฮะ มันมีเหรอ เออเว้ยตอนนั้นซื้อมามันไม่มีแบบนี้นะ ไอ้เหี้ยกลัวกลัวแบบโอ้ กูอยากลอง อื้อหือแม่งกลิ่นมันเหมือนน้ำจิ้มปกติที่กูไป กินที่ไหนก็ไม่รู้ อ้ออ้ออ้อไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยแม่ง โอเค เอา จุ่มน้ำจิ้มอืม มันจะกินได้ไหมวะเนี่ย อือ อ่า เอ๊ะร้อน อืม อร่อยอยู่ ก็พอแดกได้ มันทำไปเรื่อยๆขนาดนั้น อืม อร่อย มันไม่เผ็ดไอ้เหี้ยแต่มันเค็ม อืมสองชิ้น double อืมสามชิ้น double ไอ้เหี้ยมันร้อน อืม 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 น่าลองลิ้มว่ะ แต่กินเปล่าๆมันก็อร่อยนะ อืม ไอ้สามเส้น <laughs> ไอ้เหลือแค่หนึ่งไม่ใช่ดิไอ้สิบเส้นเหลือแค่เส้นเดียว <laughs> ง่า อืม อืม อืมอย่าทำ